สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า <laughs> พี่น้อง โอ้ย ว่าจะไม่มา ว่าจะไม่อัดแล้วนะวันเนี้ย เบิ่งเนี่ย มื้อที่วินนี่เฮ็ดลาบกินยามใดก็สิบ่มีข้าวเหนียวเลยพี่น้อง มีข้าวสวยเนาะ โอเคไหม นะจ๊ะ มันหนาวแล้วนะคะ ข้าวสวย สามีไปแอฟริกาอยู่กับลูกสองคน ไป 5 วัน เพราะว่าหมานางป่วยค่ะ ก็เลยไปเยี่ยมหมา วันนี้บ่ได้ไปนำ เพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวเนาะ ไปเยี่ยมหมาเฉยๆ นะ แล้วค่าเครื่องบินก็แพงด้วย ก็เลยนางไปคนเดียว แซ่บคือเก่า ขมอ่ำหล่ำ ยอดมะระ พี่คนไทยก็ให้มา แล้วลูกไอ้บักมะระนะ มันเนี่ยกินไปแล้ว คุยเอาพี่น้อง เพิ่งสระผมค่ะ ไม่ได้มัด ไปวิ่งมา 7 กิโลกว่าเมื่อเช้านี้ พี่น้อง แซ่บคัก พู้นนะ คำใหญ่ๆ เลย แบบ กระเทียม สามีจะเอาฮอลิเดย์เดือนหน้า สิ้นเดือนหน้า ทีแรกก็จะไปซานโตรินี ซานโตรินีบ่ ที่อยู่กรีซนะ ทีนี้คิดไปคิดมา มันไม่สะดวก เพราะว่าน้องโซเฟีย บทบาทนางสิกรี๊ด นางก็กรี๊ดน่ะ คิดว่าซานโตรินีมันเหมาะสำหรับคู่เดทที่แบบ ไปเดทกันสองคนเนี่ย ถ้ามีลูกมีเต้าแล้วอย่าไปเลย กลัวลูกไปแหกปากร้องแล้วก็แบบว่า มันสิรำคาญชาวบ้านเอาเลยนะ เพราะว่ามันเป็นซานโตรินี มันสิแบบว่า มันเป็นแบบว่าไอ้โรงแรมมันสิติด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 กันแม่นบ่ กลัวลูกไปแหกปากร้องแล้วแบบ ไปรบกวนชาวบ้านเอานะ ก็เลยคิดว่า อาจจะไปเที่ยวโครเอเชีย เพราะนางทำงานหนัก นางได้ฮอลิเดย์ 1 เดือน เก็บ 3 วีคกลับไทยนะ แต่ 1 วีคอาจจะไปเนี่ย เที่ยวแถวยุโรปเนี่ย โครเอเชียก็สวยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เบิ่ง งาม กรีซก็สวย มา ยอดมะระ หรือผักไส่ คนอีสานเอิ้นผักไส่ปะ อ่อมใส่กบ เสียดายพี่เขาให้มะระมาแบบหมักลูกมันนะ ลูกมะระนะ มะระขี้นกนะ ยอมกินแล้วสั่น แต่ไม่ได้อัดคลิปไง ฉันเอาไปกินกับส้มตำนะเธอ แพรว เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกิน บ่ได้อัดคลิป แซ่บค่ะ กินเยอะจังเนี้ย ยอมกินนะ ว่าสิลาบเบิด ไอ้เนื้อซื้อมาแพ็คหนึ่ง ลาบแค่ครึ่งเดียว ขมอำลำ คั่วข้าวคั่วใหม่ๆ เลยนะ เป็นสิว หมาสามีอีกตัวหนึ่งนั่งใกล้สิตายแล้วนะพี่น้อง อันป่วย นางก็เลยบินไปแอฟริกาเนาะ ไปซ่อมใจหมา ไปดูใจหมาเนาะ อาจจะฉีดยา คือแบบว่า it's so much pain นะ ก็เอียงกับเขาเอิ้นเอียงกับ ไอ้เขาก็ได้ถึงเวลาแล้วเนาะ เพราะว่ามันก็หมามันก็หลายปีแล้วเนาะ 11 ปีแล้วเนาะ เขาเจ็บเขาปวดนะ เขาบ่ไหวแล้วน่ะ ก็ต้องฉีดยาแล้วก็ให้หลับไปเลยนะเนาะ เขาเอิ้นเอียงอะ เนี่ย เหมือนนางบ่ไหวแล้วนะ อันชื่อบุดดี้อะ แต่อีกตัวหนึ่งอะชื่อไลฟ์ ยังแข็งแรงอยู่ เนี่ย ทาสหมาพี่น้อง สามีมักฮัก คนฮักสัตว์ เอ้ย จ่ายเดือนละหมื่น อันจ้างเขาเบิ่งหมาให้เนาะ แล้วไอ้ที่เขาเลี้ยงหมาก็เป็นเหมือนโรงแรมหมานะพี่น้อง มันมีสระว่ายน้ำให้พร้อมเด้ ก็จ้างเลี้ยงไปพี่น้อง แล้วแพทริก สามีวินนี่บอกว่า ให้ฉันเอาหมามานี่ได้ไหมเยอรมัน <laughs> โอ้ย อย่าเลย วินนี่เป็นคนบ่ถืกทาสกับหมากับแมวพี่น้อง ย้าน เลี้ยงให้บ่ได้ดอก ใจบ่รักอีหลี ขนมันแน่ ลูกก็ยากพอแฮงล่ะ <laughs> เลี้ยงน้องโซเฟียคนเดียวก็เมื่อยแล้วใช่ไหม เลี้ยงหมาเองบ่ไหว เป็นคนที่รักสัตว์มากแพทริก เป็นคนใจดี เป็นคนใจเย็นนะ ใจฮ้อน ครับ โซเฟียไปคีต้านะคะ ขมอำลำ ใส่เสื้อคออย่างเงี้ยแล้วดูหน้าใหญ่ยัง ปกติหน้าก็ใหญ่อยู่แล้ว ก็ไปกดติดตามลูกสาววินนี่ให้หน่อยนะ เอ้ยน้องอุงอิงนะน้องเขาเต้น เรียนเต้นหรือเรียนร้องเพลงไปออดิชั่นจ้า <laughs> ที่วินนี่เคยเอาลงอันอย่างก็เรื่องเล่านะอันไปติดตามน้องได้อยู่อัน TikTok น้องอิงลูกสาวคนโตค่ะ เป็นสาวแล้วสูง170นะ นางรักในการเต้นมากค่ะ มักเต้นตั้งแต่อายุ3 ปี 3 ขวบน้องอุงอิงอะใส่เกือบอียองเต้น พอใหญ่มาหรือมักเต้นครับพี่น้อง มีพรสวรรค์ในการเต้น น้องเรียนอยู่อับสัมชัญโอ้ยเบาบ่ถูกโรงเรียนหยังเกาะโคราชนะมันอ่านว่าหยังอับสัมชัญบ่โคราชโอ้ยเดี๋ยวก็ไปรับลูกแล้วค่ะพาน้องโซเฟียไปเล่นอยู่เพลเก่าเมื่อวันนี้2 ชั่วโมงพาน้องโซเฟียไปเล่นนะก็จะเข้าบ้าน พาไปปล่อยพลังก่อนกลับบ้าน เขาบอกแม่ว่าเขาอยากได้น้อง <laughs> เมื่อไหร่แม่จะท้อง ว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวแม่จะพยายามนะลูกแล้ว <laughs> เอาจริงนะ ว่าตั้งใจเอาจริงนะ มายากค่ะ มันต้องนับไข่ตกไข่อีหยังนำบ่พี่น้อง ของน้ำบ่ตั้งใจเอาติดดีเดียว เบิดแล้ว บ่อิ่ม สาบานว่าบ่อิ่ม กินเผ็ดหลายสิวขึ้นแล้ว ไปแล้วเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย